สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official จังหวะพอดีมาเข้าห้องน้ำ รถไฟมาแล้วพี่น้อง รถไฟมาแล้ว สถานีรถไฟบ้านกะลัน โอ้ อันนี้บ่ได้จอดครับ ไปอาลาด ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอา นึกว่าเพิ่นสิจอด โอ้ ขบวนนี้เพิ่นบ่ได้จอดบ่ครับนี่ อ๋อ เป็นรถด่วนบ่ครับ อ๋อ อันนี้เป็นรถด่วน บ่ได้จอดทุกสถานีครับ อันขบวนบางหัน โอ้ จอด เพิ่นไปจอดไสครับ ขบวนบางหัน อุทุมพร โอ้ ไปจอดอุทุมพรพะนะครับ
จ้า จอดอุทุมพร ศรีสะเกษ จอดอยู่หั่นล่ะ สถานีน้อยมันบ่จอด
ครับ
ไปไสก่อน
ผมมานำหมอลำครับเนี่ย ผมมาเข้าห้องน้ำซื่อ
หมอลำออกไปแล้ว แม่นรถบัสสามคัน
ไอ้ทีมนั่นเวทีครับ บ่ทันไปครับ เก็บของบ่ทันแล้วครับ
อ๋อ ไปเล่นไสมื้อนี้
มื้อนี้เล่นอยู่สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิ
แม่น บรรยากาศ อันไหนก่อนครับ อยู่ร้อยเอ็ดครับ ร้อยเอ็ด
จักคืน
กับเล่นหม่องละคืนเท่านั้นครับ
อ๋อ
เล่นคืนหนึ่งแล้วก็หนี คืนหนึ่งแล้วก็ย้ายอยู่จั่งซี้แหละครับ
คนหลายบ่เมื่อคืน
โอ้ เมื่อคืนหลายอยู่ครับ
โอ้ย หลายครับ แต่เมื่อคืนนี่จักคณะอีหยัง
เมื่อคืนสาวน้อยครับ อุ๋งอิ๋งครับ อุ๋งอิ๋งเมื่อคืนนี่
อีนี่คืนนี้จักอีหยัง
มื้อแลงแพรวพราวว่าซั่นว่ามื้อสุดท้ายมั้งครับ บรรยากาศสถานีรถไฟครับ สถานีรถไฟบ้านกะลัน โอ้ย ว่าสิได้เบิ่งรถจอด บ่ได้จอดซ้ำ รถไปจอดอุทุมพรพะนะ เพิ่นบ่ได้จอดทุกสถานีซั่นแหล้ว อากาศดียามเช้า ลมสวยๆ เลยพี่น้อง ลมสวยๆ เลยครับ แล้วหัวหน้ารถว่าหันเพิ่นบ่ คือบ่จอดครับ
อ๋อ รถเร็วครับ
อ๋อ รถเร็ว โอ้ ครับ ครับ
สถานีน้อยเพิ่นจอดได้รถดีเซลรางครับ
รถเร็วซัมพ่อแล่นสีหันๆ บัดนึงเนาะ ครับ โอ้ ไปจอดเป็นสถานีน้อย
รถบ่จอดครับ สถานีน้อยครับ
โอ้ นี่ อันนี้คือสถานีย่อย
จอดแต่รถท้องถิ่นครับ
อันนี้มายามไหนครับ ขบวนต่อไป
ประมาณ 8 โมงครึ่งนี่แหละครับผม
8 โมงครึ่ง ไปทางนี้หรือมาทางนี้ครับ
มาจากทางนี้ครับ
โอ้ มาจากทางอุบลศรีเกษ
รถโคราชครับ ไปโคราช รถขบวนนี้
โอ้ อันนี้ครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นว่า สถานีน้อยนี่รถด่วนบ่จอดครับ จอดแต่รถไอ้ระยะจังหวัดนี่ครับ อุบลศรีสะเกษโคราชจังซี่ครับ คันรถด่วนบ่จอดครับ สถานีน้อยว่าซั่นเพิ่นว่า ในอีกบรรยากาศหนึ่งนี่พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องเพิ่นถ่ารถไฟไหม นี่ครับสถานีรถไฟบ้านกะลัน มาใส่นี่ขาวๆนี่ เนียนมาหาว่าบ่ว่าถือแนวกินนี่ได้ ห่อสบู่ยาสีฟันได้กินบ่ได้เลยนี่ อากาศดียามมื้อเช้าครับเนี่ย แดดแอมแซมลมดีลมวีวี เป็นว่ามาอีกเที่ยหนึ่งขบวนประมาณ8:30ครับ เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง ครับพี่น้อง ยับยางใหญ่ครับ อันนี้อยู่สถานีรถไฟมีห้องน้ำบริการประชาชน บริการกระ3 บาทพุ่นละว่า ก็เลย
ร้านได้เพชรบ้านแพง
จ้า
ครับหล่อคิดถึงนะ
เฮ้ยถือว่าคิดฮอดไป
นะคนเรามาเล่นเนาะ บ้านเรา
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อนมันเขาถ่าย YouTube แล้วมันเข้าเพลงว่าไง เอาผู้นอนอยู่นี่ก็มีเอา เป็นเจ้าหน้าที่เพิ่นล่ะคือ ถอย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  ถอยเลยครับว่างครับว่างว่าง ย่างไปไหว้ศาลเจ้าพ่อกันครับ ว่านเพิ่นบอกไหว้อยู่แต่ว่าผมบ่ทันได้มีโอกาสไปไหว้ ไปไหว้ขอพรเพิ่นก่อนพี่น้อง นี่ครับโรงลิเกเมื่อคืน มาไลฟ์สดอยู่นี่ให้พี่น้องเบิ่งเมื่อคืน โรงลิเกครับ ลิเก ดอกไม้มิ่งเมือง สิไปไหว้ศาล
ของจนแล้ว
โอ้ย ยามมื้อเช้ามาไหว้กัน เมื่อวานบ่ได้มาไหว้ ไหว้เราต้องใช้หยังเฮ็ดหยังแหน่ครับนี่
ธูปเก้าดอกค่ะ
ธูปอยู่นี่บ่ครับ
จ้ะ ธูปอยู่นี่ เก้าดอก สิไปทางไหนตอนนี้
แลงเล่นอยู่อั่นสุวรรณภูมิครับ
เดินทางอยู่ม่วนเนาะ
เทิงม่วนกับเทิงเมื่อย
ซุมยายอยู่นี่ก็เมื่อยเด้อค่ะ
เออ เมื่อยเนาะ
อันมื้อคืนสาวน้อยแล้วคือบ่มานำค่ะ บ่มานำนำ
บ่มาติ
บ่ค่ะ
บ่รุ่นนี่ล่ะเนาะ
บ่แม่นเขาเจ้าบ่ประสานไปบอกเพิ่นบ่ฮู้บ่ คันฮู้ลาวก็สิมา
เพิ่นต้องมาเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวเด่นแล้วก็
บอสโจ
อันบอสโจเพิ่นก็บ่มา
ติ
จ้ะ เพิ่นต้อง ที่จริงเพิ่นต้องมาเด้อค่ะ
ผมบ่
เพราะว่าสำคัญไหนค่ะ
อันนี้ผมก็บ่ฮู้นำเด้อ ผมก็แค่พนักงานคือกันเด้อ
จ้า ที่จริงเพิ่น
แต่ว่าทีมงานมาอยู่แม่นบ่ครับ
ค่ะ ทีมงานมา 13 คนค่ะ ยาย
บ่ เพิ่นมาบ่ทันบ่เมื่อวานนี่
บ่รู้ค่ะ จักทุ่มหนู 3 แม่นบ่หนู
แนว
3 แม่นบ่ ประมาณ 3 กว่าๆ บ่
บ่ถึง 3 นะ
บ่ เพิ่นมาลำถวายอยู่ แต่ว่าน้องมันบ่มากับบอสโจนะ
โอ้ ครับ ครับ แนวอันเพิ่นก็สิบ่ฮู้ล่วงหน้าเนาะ แนวเดินทางมา
จ้า ไทบ้านเพิ่นก็หลายเนาะค่ะ ไทบ้านเพิ่นก็อยากเห็นนะคะ
ครับ
อุตส่าห์
ปีหน้า
เตรียม
เพิ่นประกาศมื้อคืนนี่มันบ่มีสาวน้อยครับ มีเสียงอีสาน มีนครศิลป์ แล้วก็มีระเบียบครับ
เอ้ย เมื่อคืนเนาะ อุตส่าห์ว่า
คันสามคืนเด้ คันสี่คืนห้าคืนก็อาจสิมีก็ได้ แต่ว่าหรือว่าบ่ซั่นก็สาวน้อยติดแล้ว เพราะว่างานเพิ่นก็ข้ามปีแบบ 2-3 ปี
เมื่อคืนนี่สาวน้อยเด้อค่ะ เมื่อคืนนี่
ก็เหมือนกับผมนี่แหละ ผมก็มาจากนำสาวน้อยนี่นี่
จ้า
แม่น บ่เว้าเรื่องปีหน้าไหมครับ
อ๋อ ปีหน้า
แม่น
จองบ่ค่ะ
แม่น เพิ่นประกาศอยู่เมื่อคืนนี่
บ่ เพิ่นจองต่อแล้ว
แม่น มีระเบียบ อีสานนครศิลป์ แล้วก็เสียงอีสานครับ สามคณะ เพิ่นเว้าอยู่เมื่อคืนนี่นะ
อุตส่าห์ลุ้นเนาะ อุตส่าห์อยู่ข้างหลัง อาจจะเห็นอุ๋งอิ๋งเนาะ เห็นบอสโจเนาะ บ่
บ่มาซ้ำ
ผิดหวังเลย
พากันคุยกันอยู่ค่ะ
เพิ่น
จ้ะ
แต่ว่าเห็นเมื่อคืนเห็นอีหล่ามาค่ำอยู่นี่ครับ
อ๋อ
ตอนช่วงเช็คซาวด์นี่ อีหล่าได้แล่นขึ้นฮ้านพุ้นนี่ มันแสดงว่านางติดธุระทางอื่น
เพราะว่างานเราหลาย
ครับ ครับ
เห็นบ่ที่ว่า สจ. เราไปถ่ายรูปกับน้องปลาทูกับนั่นแหละ อุ๋งอิ๋งอะ
ว่า
ใช่
เมื่อคืนนี่บ่
เมื่อคืนแหละ เห็นมันโพสต์อยู่
สงสัยต้องมาตอนแสดงเลยเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ใกล้สิขึ้นเวทีแล้วล่ะ
จ้า ขึ้นเวทีเพิ่นจังนั้น
ก็เทิงก็สิเป็น เพิ่นบ่ฮู้ว่าสิมีได้มาบวงสรวงซั่นแหล้ว เพิ่นก็เลยบ่
ต้องมาค่ะ ต้องมา เพราะว่าสำคัญค่ะ เราคงมา
แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่ครับ
เพราะว่าเฮ็ดก็เฮ็ดเฉพาะเพิ่นเลยนะคะ ฉลองนะคะ
ครับผม
เฉพาะเพิ่นเลยล่ะ
ขอบคุณพี่น้องครับ เดี๋ยวไหว้ปู่ไหว้ย่าก่อนครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับผม